สวัสดีค่ะ เช้าสดใสของเด็กๆตระกูลทองเหมือนเดิมค่ะ โดยเฉพาะสามกุมารน้อยใช่ไหมลูก ไหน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 คนสวยของแม่ คนสวยของแม่สวัสดีก่อน คนสวยของแม่สวัสดี สวัสดีแม่แม่แม่ FC ก่อนลูกสวัสดีค่ะ ทองมณีสวัสดีค่ะ ค่ะ สนุกคึกคักคึกคักของเขาเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเดี๋ยวอีกหน่อยพวกหนูก็จะมีเพื่อนเล่นอีก4ชีวิตนะลูก นะ เดี๋ยวหนูก็จะมีเพื่อนเล่นอีก4คน ไว้ไล่เดียวไว้ไล่เลี่ยกันเลยค่ะ เดี๋ยว แม่กิ่งขอเท้าความเผื่อบางที FC ที่มาดูใหม่ๆยังไม่รู้เรื่องราวค่ะ พอดีมีแม่กิ่งมีหาบ้านให้กับแม่ลูก5ชีวิต ที่เขาถูก ไล่มา ก็หลายอย่างค่ะโดนหลายอย่างเหมือนกัน แล้วเขาก็เลยมีคนใจบุญ เอาน้องไว้แต่เขาไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูได้แม่กิ่งก็เลยติดต่อแม่กิ่งมาให้แม่กิ่งหาบ้านให้ ก็แม่กิ่งก็หาบ้านอยู่ประมาณ 2-3 วันค่ะ ก็หาไม่ได้สักที แล้วแม่กิ่งก็เลยมีโทรไปคุยกับผู้ใหญ่ใจบุญท่านหนึ่งว่าท่านพอจะรับไว้ได้ไหม เพราะว่าที่ติดต่อแม่กิ่งมาอยากจะรับน้องไปดูแลแม่กิ่งก็อยู่ไกลค่ะ อยู่ไกลแล้วเขาเลี้ยงระบบเปิดแม่กิ่งก็ไม่ค่อยอยากให้เลี้ยงระบบเปิดเท่าไหร่ ก็เป็นห่วงความปลอดภัยของน้อง โชคดีที่ผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้ท่านรับน้องไว้ค่ะ ท่านรับน้องไว้ดูแลแต่ทีนี้ท่านยังไม่พร้อมที่จะรับน้องไปตอนนี้ ก็เลยจะให้แม่กิ่งไปรับเด็กๆมาอนุบาลไว้ที่บ้านก่อน แม่ลูก5ชีวิตนั่นนะคะ มาให้แม่กิ่งรับมาอนุบาลไว้ที่บ้านก่อน ทีนี้พอเข้ามาอยู่ที่บ้านแม่กิ่ง รับมาแม่กิ่งก็ต้องพาไปตรวจสุขภาพก่อน เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ ถ้ามาถึง บ้านแม่กิ่งเมื่อไหร่แม่กิ่งก็จะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ น่าจะไวไล่เลี่ยกันค่ะเนี่ยค่ะกุมารน้อย ผมขอแต่งตัวโชว์ก่อนครับแม่ ผมกลัวไม่หล่อ กลัวไม่หล่อสู้พี่ๆเขาไม่ได้ เนี่ยค่ะแต่ละคนก็ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยเหมือนเดิม ทองทวีของเรา ถ้ามาอยู่ด้วยกันแล้วคงจะบันเทิงน่าดูเลยอะค่ะ สำหรับเด็กๆ ง่วงแล้วเหรอลูกฮะตื่นเช้าอ่ะ ตื่นเช้าง่วงแล้วแม่ สาวน้อยพุงป่อง เมื่อวานนี้โดนลุม เมื่อวานนี้โดนทองคูณกับทองทวี ดูดคอดูดตัวค่ะเด็กน้อยคนนี้ แม่กิ่งก็ไม่เคยรู้ เพราะว่าแม่กิ่งก็ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์เยอะในการเลี้ยงแมวเนาะเพิ่งจะมีได้เลี้ยงแค่ปีกว่าๆเองค่ะ จากเมื่อก่อนเราก็ไม่เคยได้เลี้ยงเลยประสบการณ์ก็ยอมรับว่ายังน้อยนิดอยู่ และแม่กิ่งก็ไม่เคยเจอในเคสที่ว่าเด็กๆดูดคอกัน เพราะว่า รุ่นก่อนๆที่เอามาเป็นเซตๆนั่นก็เขาก็มีแม่คอยให้พวกเขาได้ดูดนม เขาก็เลยไม่แสดงกิริยานี้ค่ะ ก็มีแค่เซตของพี่ทองก้อนทองหยิบทองหยอดสามกุมารนั่นก็เขาก็ไม่ดูดค่ะเขาก็ไม่ดูดแบบนี้เขาก็อยู่นอนก็นอนเรียงคู่กันสามพี่น้องของเขาเขาจะไม่ทำแบบนี้ แล้วพอมาเซตแม่ทองมาเขาก็มีแม่ เซตของทองมั่นทองจันทองหยดเขาก็มีแม่ทองมาที่เขาได้คอยดูดนมตลอดเวลาจนทุกวันนี้ค่ะ ส่วนของเซตแม่ทองเพิ่ม ก็ลูกๆเขาก็ยังดูดนมแม่อยู่ เนี่ยค่ะพอมาเจอเซตสามกุมารน้อยนี้ที่เขากำพร้าแม่มา ก็พอมาเห็นเมื่อวานตั้งแต่มาอยู่แม่กิ่งก็ยังไม่เคยเจอค่ะเพิ่งจะมาเจอเมื่อวานนี้ แม่กิ่งก็เลยไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรอ๋อแม่กิ่งก็เพิ่งจะรู้ว่าเขาอยากดูดนมแม่น่าสงสารจังเลยนะลูกนะ พวกหนูเนี่ย พวกหนูน่าสงสารจังเลยเดี๋ยวแม่จะเป็นแม่ให้พวกหนูเองนะลูกนะ แต่จะมีพี่คนไหนนะที่จะเป็นแม่นมหรือว่าพ่อนมให้กับหนูเนี่ย แม่กิ่งก็มีเอาผ้านุ่มๆไปไว้ที่กรงให้เขาแล้วนะคะเพราะว่ากลางคืนน่ะแม่จะเอาเด็กๆไว้ในกรง เอาเด็กน้อยไว้ในกรงแล้วก็ จะเอาผ้านุ่มๆไปวางไว้ให้พวกเขา แต่แม่กิ่งก็จะกอดเขาอยู่ตลอดเวลาค่ะ เราก็จะกอดกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว และส่วนเรื่องนม FC ไม่ต้องห่วงนะคะส่วนเรื่องนมเนี่ย เด็กๆเขาก็จะแม่กิ่งก็จะให้เขากินตลอดค่ะ ก็จะกินเป็นช่วงๆช่วงๆสักประมาณ2 ชั่วโมงกินที2 ชั่วโมงก็จะเทให้เขากินทีค่ะ ทั้งนมทั้งอาหาร สำหรับเด็กน้อย บางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าแม่กิ่งไม่รู้จักไม่เข้าใจลูกหรือว่าลูกเป็นยังไงอะไรยังไงก็ยอมรับว่าไม่ค่อยรู้เรื่อง สักเท่าไหร่ค่ะส่วนตรงนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะแม่กิ่งก็ได้รู้แล้วว่าอันนี้คือความที่พวกเขา ต้องการดูดนมแม่ ดูเขา ดูความสนุกคึกคักของเขาค่ะ มันก็เป็นประสบการณ์เป็นความรู้ให้แม่กิ่งเพิ่มอีกอย่างหนึ่งได้เรียนรู้เพิ่ม จ๋าว่าไงลูกฮะดูน้องเล่นสิลูกดูน้องสิ ส่วน ห้าแม่ลูกเดี๋ยวถ้าแม่กิ่งพร้อมแม่กิ่งก็จะไปรับพวกเขามาค่ะ น่าจะในเร็ววันนี้ค่ะ คงไม่นานเพราะว่าเดี๋ยวให้แม่กิ่งเคลียร์งานด่วนของแม่กิ่งให้เสร็จก่อนแล้วจัดเตรียมพื้นที่ให้พวกเขาก่อน พอเข้ามาแน่ๆแม่เขาต้องอยู่ในกรงลูกเขาก็อาจจะอยู่ในกรงสักพักหนึ่งก่อน และที่สำคัญต้องตรวจสุขภาพก่อนว่าเป็นยังไง เพื่อความปลอดภัยค่ะ ความดู สนุกมากเลยค่ะ ทองทวีของเรา ทองมณีสิแม่ก็พูดผิด ทองมณี เวลานั่งดูเด็กๆเล่นก็เพลินค่ะเพลินมากๆแม่กิ่งก็จะพยายาม ถ่ายคลิปเด็กๆเวลาเขาเล่นสนุกกันให้ FC ดูนะคะ การที่เราได้ช่วยเหลือครั้งนี้แม่กิ่งถือว่าแม่กิ่งได้พา FC ทำบุญครั้งใหญ่เลยค่ะ ทำบุญใหญ่ของเราที่เราได้ช่วยห้าแม่ลูกนี้ เพราะว่า เขาก็ไม่มีที่พึ่งที่ไปเนาะ เราได้ช่วยเขา เราก็ รู้สึกอิ่มเอมใจแม่กิ่งก็ดีใจมากๆเลยค่ะ แม่กิ่งก็คิดว่า FC ทุกท่านก็คงจะดีใจเช่นกันที่เราได้ช่วยเหลือพวกเขาให้พวกเราเขาได้มีบ้านอยู่ คนนี้น่าจะแบตหมด นั่งหลับเฉยเลยค่ะ สนุกคนเดียว คนเดียวก็สนุกได้แม่ ใช่ไหมลูก คนเดียวหนูก็สนุกได้ใช่ไหม ความสนุกเพลิดเพลินของเด็กน้อยดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อค่ะ <coughs> พี่ๆก็เอาแต่นอนตะมุตะมิ น้องก็เล่นอยู่คนเดียว ทองพูนกับทองทวี แบตหมดแล้วค่ะ แบตหมดแล้ว นั่งนิ่งๆแบบนี้น่าจะแบตหมด เหลือแต่ทองมณีค่ะที่แบตยังเยอะอยู่ เล่นสนุกสนานตีลังกาคนเดียว เนี่ยค่ะพอได้ช่วยเขามาแล้วได้เห็นพวกเขามีความสุขแบบนี้ แม่กิ่งก็มีความสุข และแม่กิ่งก็คิดว่า FC ทุกท่านที่ได้ช่วยเหลือมาเห็นพวกเขาแบบนี้ก็คงจะมีความสุขเช่นกันค่ะ แม่กิ่งก็ขอให้บุญกุศลที่เราได้ร่วมกันทำในครั้งนี้ หรือครั้งก่อนที่ช่วยสามกุมารน้อยนี้ก็ขอให้บุญกุศลนี้หนุนนำให้กับ FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญและขอให้มีแต่ความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้านที่ทำค่ะ และที่สำคัญก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง เฮงๆรวยๆค่ะ เล่นนานมากแล้วนะคะเนี่ย ส่วนสาวน้อยของเราทองจันทร์ นั่งเฝ้ารอแม่คอยอ้อนแม่ตลอดเวลาเหมือนเดิมค่ะ แต่วันนี้เพิ่มเติมคือไม่ได้ขึ้นตัก ไม่ได้ขึ้นเกาะอกแม่แต่นั่งมองแม่อยู่ข้างล่างเขาชอบทำตาเล็กตาน้อยใส่แม่ค่ะทองจันทร์ เวลาเขาจะอ้อนแม่ เป็นความที่น่ารักมากมาย ทำขยิมตาเล็กตาน้อยอ้อนแม่เวลาเขาอ้อน น่ารักจริงๆเลยลูกฮะลูกสาวแม่เนี่ย ทองหยอดลูกทองหยอดเป็นพี่นมให้น้องไหม ฮะ ทองหยอดของแม่เนี่ยจะเป็นพี่นมให้กับน้องไหมลูกน้องสามกุมารน่ะ น้องสามกุมารน่ะลูก แต่ตอนพวกหนูมา อันนี้ก็ขาดแม่เหมือนกันค่ะ ทองก้อนทองหยิบทองหยอดของเราก็ขาดแม่ แต่เขาก็ได้รับความรักจากแม่กิ่งเหมือนกัน แม่กิ่งก็จะกอดพวกเขาอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันพอพวกเขามาอุ้มซุกอก กอดซุกอก สามกุมารน้อยนี่ก็เหมือนกันค่ะแม่กิ่งก็จะกอดซุกอก แต่ทองทวีเนี่ยเขาชอบวิ่งตามแม่กิ่งแล้วก็อ้อนแม่กิ่งก็จะอุ้มเขาแล้วก็เขาก็จะนอนซุกอกแม่กิ่ง ไม่เอาลูก ดูเขาค่ะ ตีลังกาไปตีลังกามา โอ้นอนไปนอนมา ขอนอนเหยียดหน่อยนะแม่นะ แต่งตัว ไม่หลับซะละ ส่วนพี่น้องของเราสองคนแกล้งกัน ทองเติม ทองเติมกับทองเต็มค่ะ ทองเต็มก็นับวันก็สวยขึ้นทุกวันค่ะทั้งทองเติมทองเต็ม ทองเติมก็ ผิวพรรณเหมือนแม่ยิ่งโตยิ่งเหมือนแม่ทองเพิ่ม เอาไม่นอนแล้วเหรอลูกหืม ทองทวีไม่นอนแล้วเหรอลูกอ๋ออันนี้ไปดูพี่ๆแกล้งกันใช่ไหมหยอกกันใช่ไหม นี่ค่ะ